สภาพน้ำเน่าเสียที่มีคราบตะกอนสีเขียวทั่วบริเวณภายในบ่อน้ำสาธารณะที่ชาวบ้านภายในพื้นที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีใช้เพื่อเป็นแหล่งน้ำสำรองในการใช้อุปโภคบริโภคถูกน้ำจากบ่อขยะซึมผ่านลงมาจนไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นผลกระทบต่อชาวบ้านภายในพื้นที่โดยรอบในเรื่องระบบสาธารณูปโภคอีกทั้งมลภาวะที่เกิดขึ้นจากบ่อขยะของบริษัทเอกชนแห่งนี้ยังส่งกลิ่นเหม็นรบกวนกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ภายในละแวกนี้เนื่องจากจุดที่ตั้งของบ่อขยะอยู่บนเชิงเขาเป็นพื้นที่สูงสามารถกระจายกลิ่นเหม็นได้โดยรอบ ชาวบ้านรายนี้ที่ได้รับผลกระทบเล่าให้ฟังว่าบ่อขยะแห่งนี้ถูกเปิดมาประมาณ 5 ปีโดยที่ชาวบ้านภายในพื้นที่หลายรายไม่เคยทราบถึงการทำประชาพิจารณ์ถามความคิดเห็นของชาวบ้านว่าเห็นด้วยหรือไม่อย่างไร
มันไม่มีน้ำที่ไหลมาจากบ่อขยะแต่มีจะเป็นน้ำที่แบบเกิดจากบ่อขยะเองแต่น้ำที่ไหลสู่คลองสองคลองมันมีหมู่7กับหมู่8มันมีสองคลองแต่ที่เห็นชัดก็คือปีที่แล้วคือชาวบ้านที่เขาเลี้ยงปลาทำประมงอยู่สองฝั่งคลองเนี่ยนะปลาเปอลอยหัวอ้าปากอะไรอย่างเงี้ยนะก็ถือว่ามันมีผลกระทบ
ชาวบ้านเดือดร้อนแน่นอน เรื่องกลิ่นนี่มีมานานแล้วครับ กลิ่นจากบ่อขยะนี่ส่วนใหญ่มันเป็นขยะที่มาจากจังหวัดอื่น มีทั้งสารพิษมีทั้งขยะปนเปื้อน
ชาวบ้านต้องการขอให้หยุด เท่านั้น ไม่อยากให้ทิ้งต่อไป ก็ได้อาจจะไม่ใช่พื้นที่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นพื้นที่ราบหรืออะไรได้แต่ไม่ใช่พื้นที่สูงนะที่ตรงนี้
นอกจากนี้ชาวบ้านยังพาทีมข่าวไปยังอีกจุดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากน้ำของบ่อขยะที่ซึมผ่านลงมาด้วยเช่นกัน และนี่เป็นสภาพน้ำฝายต้นน้ำที่ชาวบ้านใช้อุปโภคบริโภคภายในพื้นที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีปัจจุบันมีสภาพน้ำภายในฝายเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะหลังจากที่มีโรงงานกำจัดขยะเอกชนเกิดขึ้นภายในพื้นที่เพียงระยะเวลาเพียงแค่5 ปีนะคะโรงงานดังกล่าวได้ส่งผลกระทบกับชาวบ้านโดยรอบค่ะคุณผู้ชมโดยสภาพน้ำนะคะเป็นแบบนี้เนื่องจากว่าบ่อกำจัดขยะมีน้ำที่เป็นสารเคมีไหลซึมลงมากระทบน้ำฝายของชาวบ้านจนณขณะนี้นะคะชาวบ้านบอกว่าไม่สามารถที่จะใช้น้ำภายในบริเวณนี้ในการทำประโยชน์ใดๆได้ค่ะ ลำฝายนี้ชาวบ้านใช้เป็นแหล่งน้ำสายหลักมานานกว่า 20 ปี และยังเป็นแหล่งน้ำผลิตน้ำประปาดิบที่ชาวบ้านใช้ไว้สำรองเพื่อในการอุปโภคบริโภค แต่กลับถูกน้ำจากบ่อขยะซึมผ่านลงมากระทบทำให้มีสารเคมีปะปนลงไปนำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ บริษัทเอกชนดังกล่าวได้รับอนุญาตจากอบต.หนองตากยาให้นำขยะอันตรายต่อสุขภาพไปฝังกลบภายในพื้นที่กว่า 80 ไร่มีพื้นที่ติดภูเขาป่าต้นน้ำหมู่ที่ 4 ตำบลหนองตากยาแม้ชาวบ้านจะเคยออกมาชุมนุมประท้วงรวมทั้งร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ทางบริษัทเอกชนยุติการทำงานแต่ก็ยังไม่เป็นผล วีรศักดิ์เพิ่มพูนถ่ายภาพสุพิชยาจัญญารัตน์ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน
จากการลงพื้นที่